สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชมผลงาน cy096 นี่ครับ เป็นเพศผู้ครับนี่ เกิดจากแม่ ลูกกระทบครับ <laughs> ไม่ได้เจอหลายวันครับ ดูครับ เนื้อหนัง <laughs> โอ้ถ้าเป็นสีแดงนี่ ผลงาน cy ศูนย์เก้าหก นี่ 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 เอา เอา โชว์ <laughs> เอา โชว์สิ โชว์ เอา เอา มานี่ มา เร็ว มา มา เร็ว มา มา เฮ้ย ให้ยืนรอก่อน เอา ยืนรอ เออ <laughs> เออ <laughs> เออ อันนี้มันเสิร์ชขึ้นดิ เอา เอา อ้วน มัน มัน มันเขา ถอย
ถอย ถอย
ถอย ดูครับ เหมือนหมูมากครับ
ที่เฮนี่ ลงไปนี่แหละ
<laughs>
นาทีว่าแต่จอมไม่รู้มุ้ยเฮ้ยนู่นนี่ช่วยนี่สิช่วยนี่
ว้าว ดูครับ ดูแม่
เอ้ย
แม่ตัวนี้ครับ ดู แม่ แม่กับโลก อันนี้โลก อันนี้แม่ครับ ผลงาน cy ศูนย์เก้าหก ไอ้มดเอ็ก ดูแข้งขาเนื้อหนังครับ ต้องยกให้ cy ศูนย์เก้าหก ครับ ทุกวันนี้ น้ำเชื้อ ขาดตลาดครับ เพราะว่า มาแรงครับ ผลงานลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองครับ ผลงานเด็ดเด็ดทั้งนั้นครับ แต่ละตัวก็เฉียดเฉียดแสนครับ ครับผมจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ